เล่าจบแล้วอะ กำเนิดดาราเดลี่แต่ว่าคนที่ไปทริปกับพี่กุ้งได้ยินบ่อยมั้งใช่ไหมเคยเล่าหรือเปล่าไม่รู้เลย ไม่เคยใช่ไหม เล่าจบแล้วอะ
เล่าอีกรอบ
ทางนี้ก็ไม่สนใจเลยน่าน้อยใจอะไรนะคะ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินค่ะไม่ได้ยิน
เมื่อกี้ไม่ได้ยินอยากฟังเหมือนกัน
อยากฟัง
ให้รีรันอีกรอบนึง
ค่ะ
เหรอเอางั้นเหรออ่ะ เอาในรถใช่ไหมเพราะว่าเขาอยากฟังแล้วเผื่อบางท่านจะได้นอนเดี๋ยวพี่กุ้งเล่าในรถดีกว่าพรุ่งนี้เรามีเวลาเดินทางเดี๋ยวจะเล่ากำเนิดดาราเดลี่บนรถยนต์นะ <laughs> วันนี้คุณอ่านดาราเดลี่หรือยัง
ค่ะ ไม่ได้เอามา
ถามนิดนึงในดาราเดลี่ สิ่งที่ชอบที่สุดในดาราเดลี่และไม่ชอบที่สุดในดาราเดลี่คืออะไรอะใครจะตอบ เดี๋ยวส่งให้ไปโทษเนชั่นนะคะใครอยากตอบพี่คนนี้ดีกว่าไหนๆเขาก็ถามกำเนิดดาราเดลี่และสิ่งที่ชอบที่สุดและไม่ชอบที่สุด
ต้องยอมรับว่าไม่ค่อยได้อ่านแต่ว่าที่ส่งไปได้ดูรูปชัดเจนสวยดีค่ะ ค่ะแต่ไม่ค่อยได้อ่านไม่ค่อยได้อ่านค่ะ อาหารเน้นรูปก่อน <laughs> ค่ะ
สรุปแล้วอ่านหนังสือฉันไหมเนี่ย สรุปแล้วฉันไม่ทำอีกแล้วทัวร์ อะไรนะ อย่าเพิ่งอ้าวเสร็จหรือยังข้างหลัง ได้ยังข้างหลังได้ยัง ได้แล้วใช่ไหม แล้วน้องปอพร้อมยัง น้องปอหนาวให้น้องปอวอร์มเสียงหน่อยน้องปอ เราควรจะคุยเรื่องที่เขามีคนทวิตมาหาน้องปอไหม
อ๋อ
เมื่อกี้เนี่ยรถดีไหมหรืออย่าเลย
อย่าดีกว่าครับ
โอเคเราเก็บไว้รู้กัน เฮ้ยเรารู้กันสามคนพอจบ
บอกว่าโรงแรมนี้มีอะไร
มีอะไรแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรหรอกเราก็พูด
ไม่เขาบอกว่ามีอะไร
จริงบ้านเหรอรู้เหมือนกันเหรอรู้อะไรเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าพี่กุ้งนอนคนเดียวเผื่อพี่กุ้งจะเตรียมตัวเตรียมใจถูก
อย่าเลย ไม่
ไม่เป็นไร
มีทุกอย่างครบ
ไม่เป็นไร อะไรนะ อยากรู้อะไร อะไร86หรืออะไรเนี่ยค่ะ นอนคนเดียวค่ะ นอนคนเดียวไม่กลัว ชอบนอนคนเดียวไม่เป็นไรวันนี้คล้องพระมาอย่างดี คล้องพระมาอย่างดี อ่ะน้องปอเพลงแรกน้องปอจะร้องเพลงอะไรคะ
เป็นเพล
เป็นเพลงอะไร
งช้าๆครับ
เพลงช้าๆ
ความหมายดีๆไม่มีพรุ่งนี้
ความหมายดีๆอ๋อโอเคอยากฟังป่ะอยากฟังป่ะไม่มี เพลงนี้พี่กุ้งชอบ ปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ